สำหรับใครสนใจเติมเกม
FC Mobile
ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมได้ทุกแพ็คภายในเกม รับเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ติดต่อทางเพจจอห์นชาวไร่นะครับผม พร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ นี่เลย จัดไปเลยฮะทุกคน ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมา เดี๋ยวเราจะพามาว่าเพชรแดงเนี่ย เราเอาไว้ทำอะไรได้บ้างนะ อย่างแรกก็นี่เลยร้านค้า ถ้าใครมีเพชรมากกว่าหมื่นกว่าเพชรเนี่ยก็มาแลกตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็คือน่าจะรู้กันเยอะอยู่แล้วนะฮะ แลกได้วันละห้าครั้ง ซึ่งห้าอันเนี่ยก็ล่อไป หกพันสองร้อย แล้ว ถามว่าคุ้มไหมบางคนก็ได้ตรงนี้ดีเหมือนกันนะครับ ได้เงินมาเยอะด้วย สามสิบสี่สิบ ล้านก็มีนะครับ แต่อยู่ที่ดวงแต่ละคนอันนี้นะ แล้วก็อีกอันนึงเพชรแดงนะครับ อันนี้ต้องใช้แน่นอน ถ้าใครจะเล่นอันนี้อ่ะฮะ อันนี้ก็อย่าลืมมากดนะ อ่า โฆษณาสามครั้งต่อวันนะครับ ก็กดตรงนี้ มันก็จะใช้ไอ้นี่สีเขียวแต้มเริ่มต้นนะครับ เพื่อมากดตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ นี่อันนี้ผมกดแล้ว แล้วก็ช่องข้างล่างนี่แหละครับ ที่จะใช้เพชรแดงครับ ช่องข้างล่างเหลืองๆเนี่ย แต่ว่ามันกดดูไม่ได้ ผมรับไปแล้วนะ ดูอันนี้ได้ อันนี้ เจ็ดพันห้าร้อย ใช้นะครับ นอกจากว่าเราจะเติมเป็น fc สามพัน ก็ได้ ถ้าเราไม่มีเพชรแดงนะ แล้วข้างล่างนี้ที่ผมรับไปแล้วเนี่ยใช้ สองพันห้าร้อย นะครับ ก็เป็น หนึ่งหมื่น นะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะใช้นี่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อันนี้ แล้วก็อันนี้ สองพันห้าร้อย ก็เกือบหมื่นกว่าๆเพชรแล้ว อันนี้เก็บไว้เพชรแดงถ้าใครจะมารับนักเตะตรงนี้ แปดสิบสี่ถึงเก้าสิบสอง ก็โอเคนะ เป็นสแตทที่น่าลุ้นนะครับ เพชรแดงนี่แหละต้องใช้ คือง่ายๆ ถ้าใครอยากไปสุ่ม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ไว้ด้วยนะครับ ให้เก็บเพชรแดงไว้ก่อน หนึ่งหมื่น นะครับ แต่วิธีหาเพชรแดง หนึ่งหมื่น เพชรนี่ก็มีตรงนี้อีกนะครับ นี่ทำให้ครบทุกอันเนาะ ก็จะได้หมื่นเพชร แต่นี้ก็น่าจะยากอยู่นะ แล้วก็ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงก้าวหน้าอย่างแข็งแกร่ง ก็มาหาเพชรแดงตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็รับเพชรแดงจากโฆษณามากมาย แล้วก็มารับจาก Star Pass ได้อีกนะครับ นี่เหมือนตรงนี้ก็แจกนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ วิธีหาเพชรแดง ก็มันก็แจกเยอะเหมือนกันนะ ช่วงนี้พยายามเก็บไว้ด้วย สัก หนึ่งหมื่นสองพัน สามพัน เนี่ย เก็บไว้เลย พอเกิน หนึ่งหมื่นสามพัน ปุ๊บก็ใช้ก็ได้นะ